เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรากลับอยู่ในคลิป Reaction Doors The Content Update นะครับ นี่เป็นอัปเดตใหม่ของเกมนะครับผมที่จะมานะฮะในช่วงช่วงนี้นะฮะไม่รู้มาวันไหนเหมือนกันนะฮะ ซึ่งก็จาก LSPLASH นะฮะ อืมชัดเจน อืม น่าจะใกล้มาแล้วแหละ spoil มาตอนตีหนึ่งนะครับผม แต่ผมไม่รู้นะว่า มันมายังไงไง เพราะว่าไม่เห็น หลับซะก่อน มา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงฮะ อันนี้เป็นลีกเดิมนะผมว่า อ่า นี่คือลีกเดิมตอนรัชมาอัปเดต for one ใช่ไหม เอ๊ะ หืมแอบูสไอสคีดเดี๋ยว บิสกิตอะไรเดี๋ยว The Content Update The Admin Panel ครับ สามารถเลือกอะไรต่างๆ Spawn Entity Spawn Item เชี่ยโอ้สามารถแกล้งเพื่อนคุณได้แล้วก็ต่างๆ อ่ะอ่ะ
All right. So with the new Doors update coming out, there is a ton of evidence to prove that the stupid horse will not be added to Doors.
ว่าอะไรเนี่ย เจ็ดสิบ อะ อะไรอ่ะ ม้าสเตีย
Wait, what is happening right now, guys?
กรีกครับเดี๋ยว
What is
กรีก มาไงเนี่ย
Oh my god, what is that? Bruh!
ฮะ for two
Are you kidding me? <laughs> Oh my
โอ้โห
god, no way!
อะไรเนี่ย สนิม New Gens The Merge Unlock for all New Modify ก็คือ หมด เอ่อ ใน โอ้โห ไม่กะให้อ่านโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าวกาโบหายครับเมื่อกี้ The Content Update วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง นะครับ ก็คือวันนี้แหละ อะ อะไรอะ เขียวๆ กินเข้าไปแล้ว ไม่มีอะไรครับผม มันคืออะไรอะถ้างั้น อ่ะ ถ้างั้นผมขออนุญาตมาวิเคราะห์แต่ละสถาน เอ๊ะ แต่ละจุดนะครับผม ว่า มันเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเลย จุดแรกที่เราเจอเลยก็คือตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้คือ ambush มานะครับผม ambush มา ไอมา หันหลังไปเจอสคีดอ้าวโห แล้วมันกระตุกอะไรขนาดนั้น จากนั้นกริชก็มานะครับ นี่ Introduction The admin The admin panel ไม่รู้ว่าต้องซื้อหรือเปล่านะ สามารถปรับ damage ได้ rebound speed นะครับ ฟาโซน ฟาซาวโค้ดซาว light color spawn custom entity entity อะไร delay ชื่อ player สามารถเลือกได้ว่า go to ที่ไหน break ค่า ไม่มั่นใจนะครับ feeling heal สามารถชุบชีวิตได้ สามารถเสกสกีเสกวอยเสกกิจ เอ เก้าสิบ สามารถทำให้เป็นแอดมินหรือทำให้ไม่เป็นแอดมิน สามารถติได้ โอ้โห stat เนี่ยสามารถ spawn entity ได้เยอะเลย spawn item นะครับผมก็ <coughs> คุณสามารถแกล้งเพื่อนของคุณได้นะครับผม อันนี้คือ อือหือ add more คือแบบ figure เยอะเกินบางที
All right. So with the new Doors update coming out, there is a ton of evidence to prove that the stupid horse will not be added to Doors.
อ่า หลังจากนั้นคืนนี้เขา เดินเข้าไปที่ห้อง เจ็ดสิบนะ ครับผมซึ่งหลังจากนั้นเขาก็เจอเจ้าม้า ซึ่งมันคืออะไร อะไรคือม้า ผมงง เนี่ยม้าคืออะไร อันนี้ของกรีก
Wait, what is happening right now?
ครับนะครับผม
Guys, chat, what is what is going on?
อันนี้คือ for อืมมีน้ำด้วยอ่ะ finally turn turn green เป็นแหล่งน้ำประมาณนั้น อันนี้น่าจะ for สองมั้ง มีท่อน้ำนะครับผม ไปเจอไม้อีกแล้ว อันนี้คือเหมือนเขาเขาหยุดไว้เหรอ เขาเดินหยุด อันนี้ฟิกเกอร์กับเจฟมาด้วยกันนะครับผม มีแชนโอ้โห แล้วนี่คือห้องสมุดเหรอ ห้องสมุดแบบปรับใช่ไหม The Mine นะครับผม Unlock for all ก็คือ น่าจะปลดล็อกทั้งหมดหรือเปล่า New Modify New X เอ้ย now available in the mine ครับผม สามารถรับ สามารถรับ give แปลว่าให้ สามารถให้เกิดใหม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้อ่านไม่ทัน เอาใหม่ดิ
No way.
ตรงกัมโบเมื่อกี้ ค่อยๆไปนะฮะ อือหือ New Entity นะครับผม New Item This Cutscene Faster Load Time Bug Fix New Room Room Level Nurse Nerf นะครับผม Achievement Secret Run โอ้โห คือแปลตรงๆนะ มีเอ่อ Entity ตัวใหม่ก็คือขอเรียกว่าสัตว์ประหลาดตัวใหม่ มีไอเทมใหม่ มีเอ่อฉาก cutscene ใหม่ มีห้องใหม่ มี Achievement ใหม่ มีการแบบวิ่งเร็วใหม่ แล้วก็ nerf ไอที่ nerf อะ <coughs> ที่กัมเบิลน่าจะ nerf หรือเปล่า ไม่มั่นใจ แก้ bug ไอ้ bug ก็น่าจะเป็น bug อะไรต่างๆนี่แหละ ผมว่ามันน่าจะเยอะ bug อะ And more ก็คืออีกเยอะเลยนะครับผม อันนี้คืออะไร Human to Human to this way นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไร ผมต้องค่อยๆดูทีละฉากครับผม เพราะว่าฉากมันเยอะ เนี่ย อันนี้คือเหมือนเป็นห้อง เอ่อ ห้อง backdoor ใช่ไหม ห้อง backdoor รู้สึกว่า อาจจะเอาเข้ามาอยู่ในปกติไหม แล้วก็อาจจะเป็นห้องแบบ อะไรอย่างนั้นนะผมไม่มั่นใจนะฮะ อันนี้ฟิวใส่ เอ เก้าสิบ อันนี้มีกัมโบหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยคืออะไร เหมือนเราวิ่งหนีซีกอยู่แล้วก็มีเจ้าท่อมันปิดอยู่ แล้วต้องเดินให้ชนท่อประมาณนั้นนะครับผม ซึ่ง The Content Update ก็จะมาวันนี้นะครับผม ผมว่าน่าจะอัปเดตตอนตอนค่ำมั้ง ในเวลาประเทศไทยนะ เทนกรีคครับเขาเล่นแล้วแสดงว่าของเขาก็อาจจะอัปเดตแล้วหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูเนาะ โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้ท่านจะเป็นเพียงเท่านี้กันละกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ